ฟุกุจินะครับผมแนะนำให้แวะมาร้านนี้ด้วยครับ
มาวินไปไหนครับ
ไปบาบาบีช
เป็นร้านโมจิที่มีชื่อว่านากาทา
ครับ
ไปกับใครมั่งครับ
นิโด ซึ่งเป็นร้านโมจิชื่อดังระดับแชมป์เลยนะฮะเคยได้รางวัล
ไปกับยายตรงนี้ครับแล้วก็
กับใครอีกอะ
ชนะโครงการทำโมจิเร็วที่สุดใน
ป้ากับพ่อกับแม่ครับ
อ่า มาถึงแล้วครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนครับ
บาร์บี้ครับ
มาว่าบีชอีกแล้ว มาไม่รู้กี่หนแล้ว อ่า ทริปนี้ก็จะเป็นทริปครอบครัวของเรานะครับ
ไหนอะครอบครัวเราแค่สองคน
มีพ่อมีแม่ มีลูกลิง
ไม่ใช่ลูกลิงเอาใหม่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 
มียาย อ่า เดี๋ยวไปตัดเอา มียาย แล้วก็มีป้า อ่า เรามาเที่ยวกัน อ่า ระหว่างนี้เราก็รอเช็คอินนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์เนาะ ด้านล่างก็จะเป็น complimentary
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เสียเงินนะ นี่ของฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็พร้อมดื่ม แล้วก็นี่คือกลุ่มเสียเงินนะครับ ราคาก็
มินิบาร์
ไปดูเอานะครับ
อ่า แล้วลิ้นชัก ก็จะมีช้อนส้อมให้ อันนี้เมนูอาหารเช้า อันนี้ ถ้วย มีอะไรอีกเอ่ย ข้างล่างมีจานชามให้เนาะ
อันนี้เป็นตู้เย็น ตู้เย็น
อ่า ในนี้ก็ complimentary ทานได้หมดเลย อันนี้ห้องนอน
ว้าว
เตียงใหญ่มาก นอนสบายมาก ตกแต่งสวยงามมาก
อ่ะ เราก็ลืมบอกไปเลยนะว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยมันคือห้อง Baba Grand Ocean ห้อง Connecting Room สองห้องติดกัน มีประตูเชื่อมตรงกลางแบบนี้ ห้องนี้จะเป็นไทป์ที่เรียกว่า Baba Grand Corner Suite จะมี
มีระเบียงยาว
วิว แล้วก็มีระเบียงด้านข้าง อ่า เปิดหน้าต่างชมวิวด้านข้างได้เป็นห้องหัวมุม อ่า เดี๋ยวเราแง้มหน้าต่างดูสิ ห้องหัวมุมนี้เป็นไงวิว ใครสนใจก็มาพักได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของวิวหน้าล็อบบี้นะครับ ก็จะมีทางเดินสำหรับเดินเล่นได้นะครับ อ่าเดินไปสวยงาม ไปมาวินครับเดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่าครับลูก ไปไปทะเลกันครับ เราก็จะมีรถกอล์ฟของโรงแรมนะครับมารับจากหน้าตึกไปทะเล ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกัน ดูสิ
อะไร
มี happy hour ด้วย
ว้าวบุรินส่งมาอีกแล้ว
เอาปูฮาวายกับมาการิต้าไหมหรือว่า
โอ้เป็น เป็น
ไหมไทย
เป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลยนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ตายสิสวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้ก็นั่งทานอาหารได้เหมือนกันนะครับบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับเย็นๆ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วอีกสักพักแดดก็คงจะหมด ใครจะไปแกล้งอยู่
พ่อแกล้งทุกครั้งเลย อยากพ่อช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย พ่อช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วย อันเมื่อกี้แหละแรงพอ
ตักน้ำ
ทำไม่ได้
ใส่กะโหลกไม่ใช่ ตักน้ำใส่กระป๋องนะครับ
เฮ้ย
ความสุขของเด็กชายมาลิง โอ้วันนี้คลื่นลมดีคลื่นลมดี
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
โอ้ย
หกเลอะเสื้อ
ไป
อ่ะมาช่วยถือ อะไรเนี่ย
เร็วนี้ เอาละ
สามขวบยังไงห้าขวบก็อย่างนั้น
แปดขวบ
โอ้แปดขวบก็ดีนะเป็นกิจกรรมลูกที่ไม่แพงดีนะครับ เล่นง่ายดี เอาน้ำมาทำอะไรครับ
เดี๋ยวดูเองเดี๋ยวพ่อเห็นเดี๋ยวแกล้งเลย
เราจะเอาน้ำในกระป๋องมาทำอะไรครับเนี่ยดูนี่น้ำในกระป๋องเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่กระเป๋า ไอ้หลุมมันอยู่ไหน แล้วมันก็ตัก
มันคืออะไร
ไม่จริงอันนี้คือภูเขาไฟที่คนอื่นสร้าง เนี่ยนี่ก็ทรายของภูเขาไฟที่เขาทำ
ภูเขาไฟ
เขาทำเป็นภูเขาไฟ
โอ้ อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับ เผอิญว่าเรามี hotel credit อยู่พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้ออกไปทานข้างนอกนะครับเราก็จะทานกันอยู่ในโรงแรมนี่แหละ ห้องอาหาร Soul Food มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันบ้างนะครับไป เข้ามาในห้องอาหารกัน ดูซิว่าอาหารเราอะไรมาบ้างแล้วนะครับ จากที่สั่งไปเมื่อตะกี้ ผัดซีอิ๊วกุ้ง
นี่ค่ะแครอท
โอ้ อ่าอันนี้มาแล้วกุ้งทอดซอสมะขาม เย่
ผมไม่แคร์เลยนะครับ
อ่ามาแล้วกุ้งอบวุ้นเส้น เย่ อ่าอันนี้ปูผัดมะนาวนะลองดูดิ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ปูผัดมะนาวดูน่ากินมากเลย ไป สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะลงไปทานอาหารเช้ากันก่อนที่ห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะมีสมาชิกครบไหมเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ เออครบเว้ยโอเค เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอาหารเช้าที่นี่มีอะไรนะครับ ต้องบอกว่าวัตถุดิบวัสดุคุณภาพทุกอย่างค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ที่หนึ่งแหละที่อาหารเช้าออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราสั่งอะไรบ้างนะครับไป
เอาบาบ้า egg Benedict แต่ว่าขอไข่สุกไข่แดงสุก อ่าแซลมอนปกติ แล้วก็ตัวคลาสสิกเอาสุกเหมือนกัน
ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ เราก็อย่าไปกินอะไรที่มันซับซ้อนมากนะ กินของหายากในประเทศไทยของเราดีกว่า นั่นก็คือ ก๋วยเตี๋ยวไก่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  หายากนะเว้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ทะเลเนี่ย ปกติกิจกรรมของเราหลังจากที่กินข้าวเสร็จ เราจะขึ้นไปพักผ่อนที่เป็นห้องแป๊บหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมา
แล้วเดี๋ยวเราก็ลงมาใครอยากจะทำอะไรก็ทำพ่อก็จะไปฟิตเนส
แล้วเดี๋ยวก็ตามไปด้วย
เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนข้างนอกเลยเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่เราจะใช้ชีวิตกันอยู่ในโรงแรมเป็นหลักเนาะไหนๆเสียเงินมาทั้งทีแล้ว
ใช่ อย่าลืมขอแนะนำเมนูผัดซีอิ๊วกุ้งไอ้ผัดซีอิ๊วกุ้งใช่
ผัดซีอิ๊วกุ้ง โอ้
เส้นอร่อยมาก
โอ้อร่อย
ใครมาต้องมา
โอเค
ใครไม่ใครใครมาต้องกินไม่ผิดใครมาต้องกิน
ใครมาต้องมานะ
ไม่ใช่ใครมาต้องกิน
ใครไม่มาก็ต้องมา
ใครใครมาต้องกิน
โอเค
ใครมาไม่ได้กินเท่ากับไม่ได้มา
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะครับไป อ่าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สอง
ใช่
วันที่หกตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศดีแจ่มใสแดดดีมาก
ใช่ร้อน
ร้อน เราจะออกมาดูสระว่ายน้ำกันนะครับ มาดูซิเวลาแดดใสๆสระว่ายน้ำมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสกัน
ใช่
การเดินทางจากตึกโรงแรมนะครับทำได้สองวิธีนะครับ
คือการนั่งรถ
วิธีแรกก็คือเรียกรถกอล์ฟ
ใช่แล้วก็เดินไปเอง
กับวิธีที่สองก็คือ
เดิน
เดินอย่างที่เดินเนี่ยแหละ อ่าเราจะเดินไปเรื่อยๆชิมบรรยากาศ ดูบรรยากาศเนาะ กินให้อิ่มเลย ไปเดินเล่นกัน แทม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  yeah
เร็วดีเหมือนกันนะเดินมา
อืม แป๊บเดียวเอง น่ะแล้วก็มาถึงหน้า หน้าหาดนะครับ ตึกด้านหน้า จะเป็นห้องอาหารที่เห็นเนาะ เราก็จะเปิดประตูห้องอาหารขึ้นไปชั้นที่สองก็จะเป็นฟิตเนส ไป let's go
ใช่แล้ว
อืม บายสวัสดีครับ ขึ้นดีๆลูก
เปิดไม่ได้ ใช่อันนี้ปะ ใช่ถึงแล้ว มีคนอยู่
ทำอะไรครับ
เออไม่รู้ครับรู้แต่เล่นทรายครับ
อีกมุมหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือบรรยากาศของบ้านโชค นะครับ บ้านโชคก็อยู่กับบาบาบีชเนี่ยแหละ ข้างในก็จะเป็นร้านอาหาร ทานอาหารได้ แต่มีเวลาเปิดปิดเนาะ ใครจะมาทานก็ต้องลองศึกษาดูนะครับ เปิดปิดกี่โมงยังไง เข้าใจว่าน่าจะเปิดถึงแค่ตอนเย็นนะครับ แล้วพอเลยห้าโมงหกโมงเขาก็ปิดละนะครับ บรรยากาศตรงนี้ดีมาก ลองมาดูกัน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะมื้อเย็นของเรานะ เราก็จะมีผัดซีอิ๊วกุ้งเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เราก็จะมีการสั่งพิซซ่า สองหน้าเลย นะแล้วก็อะไรอีกดีอะ
เออ
ปลากระพงย่าง
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวมันมาหน้าตาเป็นไงปุ๊บเนี่ย เราจะกินให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้กินให้อิ่มๆได้ขึ้นห้องพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะ โอเค อ่าโอเคครับผม ในสัมภาษณ์เจ้าของช่องหน่อยสิ
อันนี้มันจะไม่เผ็ดเปรี้ยวๆหวาน
กินอะไรอยู่ครับเนี่ย
นี่กินเป็นไฟรายครับแล้วก็กินปลากระพง
กินเฟรนช์ฟรายแล้วกินปลากระพงอร่อยไหมครับ ชอบไหมครับ วันหลังจะมาอีกไหมครับ
หืม
วันหลังจะมาอีกไหมครับ มาอีกเหรอครับ เฮ้ยเว้นเว้นมั่งก็ได้นะครับ มาครั้งแรกใช่ไหมครับ
หืม
มาครั้งแรกป่ะครับ
ปีนี้สามรอบแล้วครับ
อร่อยใช่ไหมครับอ่าอร่อยก็ตั้งใจกินนะครับ โอเคอ่าสัมภาษณ์เจ้าของช่องโอเค สวัสดีเช้าวันที่สาม
เช้าวันที่สาม
นะครับวันนี้วันที่เจ็ดตุลา
กับ ใช่ครับ
สองห้าหกแปด
ใช่ครับ
เป็นวันกลับบ้านของเราแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าเราก็ไปทานอาหารเช้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้เราจะพา เจ้าของช่องนะครับไปดูดีว่า Kids Club ที่นี่มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ
โอเค
คือท่านใดที่ใช้เวลาอยู่ในโรงแรมอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยแดดร้อนเหลือเกินอยู่ในห้องแอร์เย็น
ใช่
ๆและมีบุตรหลานนะครับก็พามาเล่น Kids Club ได้นะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Kids Club เป็นยังไงไป้าย มาตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Kids Club เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามันมีของเล่นอะไรให้บุตรหลานได้เล่นบ้างนะครับ อันดับแรกถ้าเดินมาถึงแล้วเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอโต๊ะที่นั่ง วาดรูปก็ได้ระบายสีก็ได้นะครับอุปกรณ์ที่นี่เขามีให้ครบเลยเนาะ หรือไม่ก็มันจะมีพื้นที่สำหรับเด็ก ที่เล่นของเล่น เป็นพื้นที่ที่โล่งๆปลอดภัยนั่นแหละดูดีเหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะมีโซนที่เป็น adventure เนาะ
ใช่
มีเดินทรงตัวนะครับมีเดินทรงตัวมีปีนผาก็มีเหมือนกัน นะครับเรียกได้ว่าเราก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้อย่างน้อยเป็นชั่วโมงเลยล่ะนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็แลดูปลอดภัยดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับว่าอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างเนาะแต่แต่ เราไปเล่นกันก่อนดีกว่าอ่าเราไปเล่นกันก่อน ไปไปเล่นกัน โอเค แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เรา มาเที่ยวพักผ่อนกัน
ใช่
สามวันสองคืน โรงแรมบาบ้าบีชเรียกสั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะเป็นไงครับสนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
happy นะครับทริปนี้เป็นทริปครอบครัวของเรานะครับ มี พ่อแม่ลูกลิงไม่ใช่
<laughs> ใช่
พ่อแม่ลูกมีคุณยายนะครับ คุณยายแก่มากแล้ว แล้วก็มีป้ามาเที่ยวด้วยกันนะครับ มาช่วยดูแลคุณยายด้วยนะครับ ก็เป็นทริปที่ happy เนอะมีความสุขเนอะเราจะมาเที่ยวพักผ่อนสามวันสองคืนไม่เจอฝนเลย อากาศดีมาก แดดดีมาก สวยงามนะครับ อาจจะร้อนบ้างนิดหน่อย แต่ก็เป็นธรรมดาเนอะริมทะเลมาเที่ยวพักผ่อนก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเนอะ นะครับ โอเค เราก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ กับโรงแรมสวยๆบาบ้าบีชโอเค แล้วเดี๋ยวดูคลิปหน้าเราพบกันใหม่ครับ เราดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ขอย้ำว่าเดือนหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปอีกที่หนึ่งเนาะ จะมีงานเที่ยว และมีงานวิ่งมาราธอน เออ ซ้อมก็ไม่ซ้อม โอเค งั้นวันนี้เราลากันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบา
อาย
ย